ลูกปลาเป็นลูกมัน
ได้ลูกปลาแล้วก็มีปลาอยู่นี่พร้อม สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับนะคะสู่เพจสีนุ่นสาวผู้ไทยค่ะวันนี้อีลาอยู่คงนากับน้านันนะคะ
จ้าสวัสดีจ้า
วันนี้เอาสิมาตึกสะดุ้งอีลาเอฟซีว่า
แม่น
เอาอีกแล้วตึกสะดุ้ง <laughs> วันนี้มาตึกเบิ่งเพราะว่าน้ำนี่หลายขึ้นกว่าเก่าเดี๋ยวให้
มุ้ยเวียอย่างเฮ็ดตึกแต่สะดุ้ง
เอฟ ซี สังเกตเบิ่งว่าน้ำหลายขึ้นแบบแห้งเธอก่อนที่อีลาบ่ได้มานะคือเต็มมาฮอดตรงพี่เนาะนั่นเนาะย่านป่าออกว่าสันได้ยินเว้าเนาะ
แม่น แม่นแม่น การปลาออกว่าสันโอ้ยรุนแท้
เนาะเดี๋ยวมื้อนี้เดี๋ยวจะให้อันยกนะคะอีลานี่ยกละกันนั่นยกนะเดี๋ยวให้อีพอยกพร้อมนะคะวันนี้ยกหลายๆคนมาผู้ใดเซหลายก็กันเนาะเดี๋ยว เอฟ ซี หาติดตามเด้อมื้อนี้ยกเบิ่งก่อนนะคะว่าถ้ามันตัวใหญ่แห้งกันจังแซวมากินเนาะเป็นทีเนาะ
แม่นให้น้องนุ่นให้ให้น้องนุ่นแล้วนั้นเนาะเป็นนางเอกก่อน
โอ้ยก็
เนาะ น้องนุ่นก่อนเป็นแล้วเลย
คือมีซีรีส์ <laughs> ไม่เอาก่อนยาน
น้ำลายเด้อลองบังเด้อระวังเด้ออ่ะลงไป
คือ คือเป็นแต่มีซีรีส์แค่นั้น
ตัก
อีพอก็มาให้กำลังใจเดี๋ยวพอทักทาย เอฟ ซี หน่อย เออมาเบิ่งนะคะว่าสิได้บ่
เข้าเข้า
นี่บ่
เออ แรง
ปากกระเด็นใส่หน้า โอเค ทุกคนก็เลยสิว่าบ่คือเลยบ่เป็นเลย
ลูกปลาเป็นลูกมัน
ได้ลูกปลาแล้วก็มีปลาอยู่นี่พร้อม นี่ อีลามาขายขำตลอดเลยตึกสะดุ้งนะอีลาบอกอยากตึกลานะคะ เอฟ ซี สีหัวขวัญอีลาตลอดอะ
แม่น
ต้องเป็นนั่นๆละล่ะบ่คือจักเถอะ
เอาลงกัน
ขาก็คือไปจุบอยู่นี่ทุกคน จบนะคะ
เนาะ
อ่ะอีลาเนี่ยรู้สึกว่าบ่ได้ต้องให้นางเอกตัวจริงก็คือนั่นๆเอ้ย
หอยหอยหอยเห็นหอยบ่
มักหอยแมนอยู่
หอยตามมาเงาไม้ เออมีแต่หอยผู้หนังหน่วยใหญ่แท้น่ะ ทุทุ
อ๋อ นี่คือหอยอย่างอันนั้น
หอยจูบหอยจูบ
อืมหอยจูบตัวนี้ก็แมน
นี่ก็แม่นนี่ สามสี่พุ่นน่ะ
อุ้ยตัวนี้สามตัว
พุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะเฮ็ด
จูบตัวนี้
ลูกมัน
เขาก็เลี้ยงแอบเลี้ยงหอยพร้อมนะคะ ที่จริงแอบเลี้ยงกุ้งแอบเลี้ยงหลายอย่างในนี้นะคะ เอฟ ซี แต่ว่ายกแต่ป่าให้เบิ่งก่อนนะ เดี๋ยวให้นางเอกตัวจริงต้องยกละอีลาบอดคือจะเถอะ
เอาดู ลองมาดูละมานอยู่บ่เนาะ คือมิดสมอยเนาะ โอ้ได้อยู่โอ้ยตัวใหญ่วะนี่
ว้ายมานอยู่ ทุกคนนี้ได้ตัวใหญ่อยู่แต่ว่ามิดอีหลี
นี่
โอ้น้ำลึกแล้วมันมิดอยู่เนาะ
แม่นนี่
นี่
ลูกมันเนี่ยที่น้อยๆนี่
ลูกมัน
เอา โอเคให้ทุกคนเบิ่งเอาวันนี้ให้อีพอยกเบิ่งบัดนี้
อ้วนนั่นนี่
โอ้คืออ้วนแท้ป่าอ้วน ปลาก็อ้วนเป็นนะคะบอกแม่นว่ามีแต่คนอ้วน เอฟ ซี บูลลี่เราอีลาอ้วนเนาะ
น้องนุ่น
ดีตลอด อีลายงนี่ดีดึงตลอด เอฟ ซี ล้ออีลาจุดเมื่อยละอีลาเบิ่งทรงอีลาสิไปยกละ
โอ้บอลมาแล้วกำลังบอล
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เออคืออยู่บ่เนาะ โอ้ย
โอ้ ยได้แต่ลูกมัน
ได้แต่ได้แต่ลูกมันเพราะว่ามิดซีดีค่ะทุกคนคลิปนี้ค่ะเป็นจังไหนนะคะ ก็คือ <laughs> สามคนนะคะนานๆได้หลายก็มูคือเก่านะอีลาก็คือดีดดึงคือเก่า
นั่น
เดี๋ยวมาเถอะนะเดี๋ยวมาแก้มือแล้วกัน เดี๋ยวอีลาจะมาแก้มืออีกอยู่แก้มือทุกคลิปบ่ได้จะคลิปนะคะทุกคนจังไหนนะก็ฝากกดไลค์และกดติดตามเพจสีนุ่นสาวไทยเด้อจ้าเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อนะคะเดี๋ยวพาไปเบิ่งป่ายุโคงนาเรื่อยๆเพราะว่ามันก็ใหญ่ขึ้นทุกมื้อทุกมื้อเนาะถ้าติดตามเด้อเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนขอบคุณค่ะสวัสดีเด้อบ๊ายบาย